ที่ส่ง สัญญาณผ่านดาวเทียมและส่งมายังศูนย์เตือนภัยนะครับ อันนี้เป็น บุยซึ่งวางอยู่ของโนอาห์นะฮะอันนี้เป็นของโนอาห์ซึ่งวางอยู่ทั่วโลกนะครับเห็นว่ามันมี ในทางมหาสมุทรอินเดียของเราเองที่เป็นของโนอาห์จริงขณะนี้ไม่มีนะฮะก็มีอยู่จุดเดียวจุดที่ว่าเนี่ยนะฮะนอกนั้นอันนี้อยู่ในทางฝั่งแปซิฟิกเกือบทั้งหมดนะครับ นะมีอยู่30 กว่าบุยนะครับ ทีนี้นอกจากบุยแล้วสิ่งที่เรานำมาประเมินอีกตัวก็คือเรื่องของระดับน้ำนะฮะจาก tide gauge ที่เราวางอยู่นะฮะเห็นว่าที่เราวาง ไว้ตามตำบลที่ต่างๆนะครับ รอบฝั่งทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันครับ อันนี้เป็นลักษณะของข้อมูลของระดับน้ำ แต่อันนี้เป็นระดับน้ำซึ่งปกติยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นนะฮะ อันนี้เป็นสถานีวัดระดับน้ำตามที่ต่างๆซึ่งไล่ตั้งแต่เกาะสต็อกที่พม่ามานะเกาะเมียงนะครับแล้วก็ เกาะราชา นะครับอันนี้ที่สตูลนะครับมาอ่าวไทยก็ตั้งแต่เทพา มาสงขลาที่ระโนดนะครับที่เกาะสมุยที่ บางสะพานแล้วก็มาที่ตราดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ที่เป็นเครื่องมือในการ ตรวจ ของเรานะฮะอันนี้เป็นสถานีวัดระดับน้ำของกรมอุทกศาสตร์ทั้งหมดที่วางอยู่ตามจุดต่างๆนะฮะที่เห็นนอกเหนือจากเมื่อกี้ของกรมอุตุวางไว้นะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้จะ ส่งตรงมาที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะฮะลักษณะเป็นเรียลไทม์นะครับ อันนี้เป็นเมื่อเราทำการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งข้อมูลต่างๆนะฮะอย่างกรณีแรกก็คือส่ง SMS ไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าตั้งแต่ ผู้ว่าจนไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน และรวมทั้งผู้นำชุมชนต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็มี ถ้าเป็นภัยซึ่ง เรียกว่าถึงขั้นที่จะต้องเตือน ก็เรามีทีวีรวมการเฉพาะกิจเนี่ยหรือทีวีพูเนี่ยเป็นเราสามารถออกประกาศทางทีวีพูได้โดยตัดรายการอื่นทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันอื่นก็มีทางแฟกซ์นะฮะทางฮอตไลน์ทางในกรณีที่อย่างของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเราก็ส่งยกฮอตไลน์ไปที่นั่นได้เลยนะครับ ก็เมื่อเราเตือนแล้วก็ ทางกรมป้องกันจะได้ไป เตรียมนะครับแล้วก็ไปจัดการในเรื่องของอพยพหลบภัยได้ทันทีนะครับนอกจากนั้นก็มีพวกสถานีวิทยุนะครับ ต่างๆในทั้งของเครือของกองทัพนะฮะแล้วก็สถานีวิทยุของในเครือกรมประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มีผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายของ Open Care นะครับที่สำคัญก็คือมีหอเตือนภัยนะครับมีหอเตือนภัยซึ่งไปวางอยู่ตามพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหมดที่มีอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆนะครับก็มีอยู่100 กว่าสถานีลักษณะก็รูปแบบต่างๆกันที่เห็นนะครับ อันนี้รายละเอียดคงไม่ต้องดูนะฮะแล้วก็การส่งสัญญาส่งข้อความไปก็ผ่านดาวเทียมนะครับโดยใช้ Inmarsat นะครับ ผ่านไปหอเตือนภัยซึ่งวางอยู่ทั่วไปนะฮะอย่างอันดามันเนี่ยเรามีอยู่136หอตลอดแนวนะฮะตลอดแนวชายฝั่ง6จังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบของการกระจายข่าวที่เรียนเมื่อกี้ว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะก็มีจากศูนย์เตือนภัยก็ส่งผ่านดาวเทียมไปยังสถานที่ต่างๆที่ศาลากลางที่พื้นที่เสี่ยงภัยนะฮะก็ลักษณะเป็นระบบ ที่เห็นนะฮะก็มีทั้งตัว เครื่องรับอย่างเดียวก็มีนะฮะหรือสถานีดีเลย์ที่ส่งไปยังหอกระจายข่าวย่อยๆก็มีนะฮะหลายหลายระบบอยู่ในนี้นะครับ ครับอันนี้เป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ศาลากลางนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ศูนย์เตือนภัยกับเหตุการณ์ที่แผ่นดินไหว และเกิดสึนามิที่ญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งนะครับก่อน เนื่องจากว่าในวันนั้น ทางศูนย์เตือนภัยเองนะหลังจากที่ได้รับข้อมูลแล้วเราก็ พยายามเฝ้าติดตามตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกับ คนอื่นๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ คือพยายามวิเคราะห์นะว่ามันมีผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าทุกคนไปวิเคราะห์ว่ามันจะมีผลกระทบ นะแล้วก็มาถึงประเทศไทยเวลานั้นเวลานี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ที่เกิดก็อย่างที่คุณสุวิทย์เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ว่าเกิดที่ไหนห่างจากฝั่งเท่าไหร่นะฮะก็ประมาณ130 131 กิโลเมตรห่างจาก เส้นใดนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราได้รับนะฮะในขณะพอเกิดปั๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เรารับก็คือข้อมูลนะฮะที่ผ่านการวิเคราะห์ นะฮะ การผ่านการวิเคราะห์ ข้อมูลมาเรียบร้อยว่าโอเคเกิดที่ไหนอย่างไรแล้วก็มีผลกระทบที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นของ Pacific Tsunami Warning Center นะฮะก็แฟกซ์มาให้เราทันทีนะที่เกิดเมื่อเขาวิเคราะห์เสร็จก็แฟกซ์มาให้เราทันที ก็ดูว่า ในข้อมูลอันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะตั้งแต่ฉบับที่1ก็ส่งมาให้ นะฮะอันนี้ฉบับที่1เห็นว่าไม่มีชื่อประเทศไทยอยู่ใน รายชื่อผู้ที่มีผลกระทบเลย นะครับ อันนี้ของแปซิฟิกนะฮะ คือเขาออก bulletin อันนี้มาพร้อมๆกับที่คนของเขาได้รับที่ฮาวายนะครับ คนที่ฮาวายได้รับยังไงของเราก็ได้รับอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เป็น คือส่งมาทั้งหมดประมาณ7หรือ8ฉบับนะฮะส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆติดต่อกันตลอดเวลา เราก็ใช้อันนี้เป็นตัวหนึ่งในการจะประเมิน นะฮะ อันนี้เป็นของ กรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเองครับซึ่งเป็น ศูนย์กลางในการ เตือนภัยของญี่ปุ่นเองนะครับเช่นเดียวกันอันนี้ก็ส่งมาให้เราทันทีนะโดยทางแฟกซ์เหมือนกันทันทีที่เกิดและประเมินเสร็จ เราก็ได้รับพร้อมๆกับที่คนญี่ปุ่นได้รับนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ก็ไม่ได้พูดถึงประเทศไทยเหมือนกันว่าจะมีผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิด นะครับ อันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะครับเห็นว่ามันมีเมืองต่างๆเขาประเมินเสร็จนะฮะว่าที่ไหน คลื่น เข้าไปด้วยความสูงเท่าไหร่อย่างเช่นที่โซมะ นะฮะก็ประเมินว่าสูง7 เมตรกว่าๆซึ่งความจริงอาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการ evaluate ของทาง สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเองนะหรือ JMA นะฮะ ครับอันนี้เป็น เมืองต่างๆนะครับที่เห็นเนี่ยเป็นเมืองต่างๆว่าเมืองไหนมีผลกระทบ เวลาเท่าไหร่นะฮะ ด้วยความสูงของคลื่นขนาดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นของเราเองนะฮะเราก็อย่างน้อยเราก็ต้องเข้าไปดูโดยอาศัยอาจารย์อนัทเนี่ยฮะก็เป็นคนไปเซตให้เรานะครับมาเมื่อ2 ปีที่แล้วเราก็ได้ยังได้ใช้อันนี้อยู่ว่าประเมินครั้งแรกเราก็ดูว่าเอ๊ะมันมีผลกระทบถ้าดูจาก แบบจำลองอันนี้แล้วก็จะมีผลกระทบมาถึงประเทศไทยเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นแบบจำลองนะครับ ทีนี้ลองดูที่ทางโนอาเขาทำนะครับก็เริ่มจากตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้เป็นมีบุยอยู่นะฮะ มีบุยอยู่เห็นว่าข้อมูลจากบุยเนี่ยคือที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนี่แสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของน้ำเกิดสึนามิแน่นอนยืนยันนะครับ ก็มาดูบุยถัดไปนะฮะอันนี้ก็เป็นบุยอีกบุยหนึ่งนะฮะที่ถัดออกมา จากตรงนี้แล้วก็ออกมาอีกบุยหนึ่งนะครับเป็นบุยที่ให้ดูเมื่อกี้ ที่ของโนอานะฮะ ก็อาจจะเห็นว่ามันก็ยังมี แล้วก็สูงด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ไล่ออกมาอีกนะฮะเห็นว่านี่คลื่นสูงมากเลยนะฮะ สีแดงๆนะฮะ ก็มาถึงบ้านเรานะครับ มาถึงที่จะมีผลกระทบกับบ้านเราก็มาเช็คบุยที่ ฟิลิปปินส์นะฮะบุยจริงๆตรงนี้มีอยู่2บุยอันนี้เสียอยู่นะฮะก็บุยตัวนี้ใช้ได้เรามาเช็คที่ฟิลิปปินส์ปรากฏว่ามันมีอาการที่เกิดสึนามิแต่เห็นว่า มัน คลื่นมีมากไหมไม่มีนะมีเล็กน้อยนะฮะให้รู้ว่าเกิดสึนามิ นะครับให้รู้ว่าเกิดสึนามิ อันนี้จากบุยนะครับ ครับอันนี้ที่น่าจะเป็นถึงปาปัวแล้วนะฮะ ก็จะมีนิดหน่อยนะครับ มาถึงอันนี้ที่ น่าจะเป็นฮาวายนะครับเห็นว่ามี นิดเดียว นะครับเรียกว่าให้รู้ว่ามันมีคลื่น นะแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไร นะครับ อันนี้ตรงนี้ ไม่ทราบตรงไหนแล้วนะ <laughs> ก็คงไม่ต้องดูนะครับก็ไม่มีเหมือนกันมีนิดเดียวนะฮะ แล้วทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วนะครับนอกจากไอ้ทุ่นที่ว่านี้แล้วเราก็มาเช็คอะไรอีกนะฮะเรามาเช็คที่ ระดับน้ำนะครับเนื่องจากว่าในระดับน้ำของIOC เนี่ยมีระบบของ GLOS นะ Global Sea Level นะฮะซึ่งมันมีสถานีวางอยู่เครือข่ายวางอยู่ ทั่วโลกเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เราสามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันลักษณะที่ near real time นะฮะ ก็เราก็ไปดูที่ไหนเพราะว่าเนื่องจากว่าที่เข้ามาในบ้านเราเราก็ต้องผ่านช่องระหว่างฟิลิปปินส์เวียดนามใช่ไหมฮะถ้าคลื่นเข้ามาก็ไปเช็คที่เวียดนามก็คือที่วังเตา นะครับ อันนี้เป็นดาวาวนะฮะที่ฟิลิปปินส์ ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ปรากฏว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็น สัญลักษณ์ที่ให้เห็นว่ามีการเกิดคลื่น Tsunami เข้ามากระทบนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ เวียดนามนะฮะที่วังเตาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเวียดนาม ก็เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะอันนี้เป็นข้อมูล หลายวันย้อนหลังไปนะฮะผมก็พยายามจะมาเปรียบเทียบไปดูซึ่งจะเห็นว่าเส้นสองเส้นมันที่มันทับกันอยู่เนื่องจากว่ามันมีอยู่สองระบบคือระบบ pressure กับระบบเรดาร์นะฮะในการตรวจจับตรงนี้นะครับ นอกจากสถานีเหล่านี้ก็มีสถานีที่ลูบังแล้วก็ที่ ซูบิกนะครับที่เข้าไปดูนะครับ อันนี้ วังเตานะฮะที่เวียดนาม ทีนี้มาดูว่าที่วังเตาอยู่ตรงไหนวังเตาอยู่ตรงแถบนี้นะฮะที่ว่าเนี่ยอยู่แถบนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ ดาวาวแถวนี้นะฮะแล้วก็มาซูบิกแถวนี้นะครับ ซึ่ง ไม่เห็นเลยนะฮะ ทีนี้ที่ผมภาพนี้ไม่ดูเพราะเห็นว่า ในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ น้ำ ความลึกของน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ60 เมตรนะฮะโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าความลึกของน้ำในที่เห็นตรง Continental Shelf ตรงนี้เนี่ย จาก 60 เมตรเนี่ยมันลงไป 1,200 เมตรเลย นะครับ60 เมตรไปถึง 1,200 เมตร ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำแพงชั้นหนึ่งนะฮะเป็นกำแพงชั้นดีในการที่จะ ต้าน มวลน้ำที่เกิดจากสึนามิเนี่ยเข้ามานะครับ จากตรงนี้มานี่เนี่ย800 กิโลนะฮะประมาณ400 ไมล์นะฮะมาถึงบ้านเราเนี่ยจากแนว continental shelf ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะต้องศึกษาว่าพลังงานที่ของมวลน้ำตรงนี้ที่เข้ามาเนี่ย ก่อนที่จะ มาถึงไอ้ตรงแนว 60 เมตร ตรงนี้เนี่ย มันจะถูกลดทอนไปบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็เดินทางมาตรงนี้เท่าไหร่ นะฮะ และนอกจากตรงนั้นแล้วยังมีตรงนี้ก็ยังมีเป็นแนวความลึกของน้ำเนี่ยซึ่งเป็นแนว ตื้นอยู่นะฮะเหมือนเป็นคล้ายๆเป็น sandbar หรือว่าเป็นอะไรนะฮะแนวอีกแนวหนึ่งตรงนี้นะฮะสองแนวเป็นแนวตื้น ก็ลึกประมาณสัก 40 เมตรนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอาแผนที่เดินเรือซึ่ง หรือชาร์ตนะมาให้ดู ซึ่งก็มีตัวเลขระดับความลึกของน้ำบอกอยู่นะครับ เพียงแต่เอามาให้ดู ภาพลักษณะนี้นะครับ อันนี้ ก็ขยายให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นในกรณีที่เราเคย <coughs> สมมุติว่าถ้าเกิด แผ่นดินไหวแล้วเกิด สึนามิเกิดจากตรงนี้ มันจะ จากโมเดลหรือจากแบบจำลองที่เรา ลองป้อนข้อมูลก็ไปดู มันจะมาถึงที่นี่เมื่อไหร่ ก็เมื่อกี้ คุณบุรินทร์ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ผมคงไม่พูดถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าสถานีวัดระดับน้ำที่เราเช็คก็คือสถานีวัดระดับน้ำเหล่านี้นะฮะวังเตานะ คูริเมานะฮะซูบิก ลูบัง มานิลานะครับ อะไรเหล่านี้นะฮะ รวมทั้งของเราเองนะฮะเดี๋ยวให้ดู นะครับ ครับผมคงจะ นำเสนอมา สั้นๆนะฮะเพียงเท่านี้ถ้ามีข้อสงสัยก็เดี๋ยวซักถามได้นะครับ
ค่ะขอขอบคุณพลเรือตรีถาวรเจริญดีจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะลำดับต่อไปจะเป็นการบรรยายโดยดร.พัชนกศรีวิหกนะคะจาก ศูนย์ RAMS นะคะชื่อค่อนข้างที่จะยาวหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะชื่อเต็มก็คือ Regional Integrated Multi-Hazard Early Warning System for Africa and Asia นะคะซึ่งศูนย์นี้เนี่ยเป็นศูนย์เตือนภัยในระดับภูมิภาคซึ่งตั้งอยู่ที่ในประเทศไทยของเราเองนะคะดิฉันขออนุญาตไม่กล่าวประวัติของท่านวิทยากร จากหลังจากช่วงนี้ไปให้ยาวมากเกินไปนะคะเพราะว่าต้องการจะเหลือเวลาให้กับท่านวิทยากรในการบรรยายนะคะ คุณ ดร.พัชนกนะคะในปัจจุบัน ทำ หน้าที่อยู่ที่ ศูนย์ RAMS นะคะในฐานะ Coastal Hydrodynamic Scientist ขอเรียนเชิญดร.พัชนกค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดร.เครือวัน สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชนกศรีวิหกนะคะมาจาก ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งภูมิภาคของแอฟริกาและเอเชีย หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า RIMES นะคะ ขออนุญาตอธิบายให้ฟังนิดนึงว่า RIMES คืออะไรนะคะ RIMES เนี่ยย่อมาจาก Regional Integrated Multi-Hazard Early Warning System for Africa and Asia นะคะ สถานภาพของ RIMES เนี่ยเป็นองค์กรระหว่างประเทศ ซึ่งบริหารจัดการและเป็นเจ้าของโดยประเทศสมาชิก ในการวิเคราะห์และเผยแพร่ข้อมูลเตือนภัยแก่หน่วยงานราชการที่รับผิดชอบในประเทศสมาชิกเหล่านั้นนะคะ RIMES นี่ถูกจัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2553 เริ่มต้นจากสนธิสัญญาความร่วมมือของ 5 ประเทศในเบื้องต้นนะคะ ได้แก่กัมพูชา โคโมรอส สาธารณรัฐประชาชนลาว มาลดีฟ แล้วก็ซีเชล และ วันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2553 เนี่ยได้ขึ้นทะเบียนองค์กรกับองค์กรสหประชาชาติ ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมเพิ่มขึ้นทั้งหมดเป็น 11 ประเทศนะคะ รวมถึงประเทศบังกลาเทศ โมซัมบิก ฟิลิปปินส์ ติมอร์เลสเต มองโกเลีย และอินเดียค่ะ จริงๆแล้ว RIMES เนี่ยมีส่วนประกอบหลายๆ ส่วนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของแผนก ตรวจวัดและ ตรวจวัดแผ่นดินไหวและพยากรณ์สึนามิ ส่วนของพยากรณ์อากาศและ เกี่ยวกับการศึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็กลุ่มประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคกับสังคมนะคะ วันนี้ดิฉันจะขออนุญาตพูดเฉพาะภารกิจในแผนกที่ดิฉันรับผิดชอบอยู่นะคะ ก็คือแผนก Earthquake Monitoring แล้วก็ Tsunami Watch ภารกิจของแผนกของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 ตรวจวัดและประมวลผลแผ่นดินไหว 2 คือวิเคราะห์พยากรณ์คลื่นสึนามิและการเผยแพร่ข้อมูลการเตือนภัย 3 คือบริการระบบและงานศึกษาการประเมินผลกระทบความเสี่ยงจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิในภูมิภาค ข้อที่ 4 ก็คือบริการจัดทำข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบความเสี่ยงด้านภัยพิบัติ พื้นที่ที่ให้บริการเนี่ยก็ครอบคลุมในแผนที่ที่โชว์อยู่เนี่ยนะคะสำหรับการให้ข้อมูลสึนามินี่จะครอบคลุมในส่วนของมหาสมุทรอินเดียแล้วก็ทะเลจีนใต้ สำหรับระบบตรวจวัดและประมวลผลแผ่นดินไหว RIMES เนี่ยได้ทำการติดตั้งสถานี ตรวจวัด แผ่นดินไหวใน 4 สถานีในภูมิภาคด้วยกันนะคะ ปัจจุบันได้ติดตั้งไปแล้ว 4 สถานี ก็คือ 1 สถานีในฟิลิปปินส์ 2 สถานีในเวียดนาม คือ 1 สถานีในเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ แล้วก็อีก 1 สถานีในพม่า นอกจากนี้ยังได้แชร์ข้อมูลกับ Academic Seneca ไต้หวัน เพื่อแชร์ข้อมูลรับส่งโดยตรงจากไต้หวันอีก 6 สถานี แล้วก็มีความร่วมมือกับ JAMSTEC ที่ญี่ปุ่น เพื่อรับส่งข้อมูลเรียลไทม์อีก 4 สถานี นอกจากนี้เพื่อการตรวจวัดแผ่นดินไหวที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น นอกจากสถานีหลักของเราเองแล้ว แล้วก็อีก 10 สถานีที่เราแชร์โดยตรงจากไต้หวันและประเทศญี่ปุ่น ยังมีการนำเข้าข้อมูลเรียลไทม์ก็คือการตรวจวัดข้อมูลที่สถานี ตรวจวัดแผ่นดินไหวอีกประมาณ 200 สถานีจาก network อื่นๆ ทั่วโลกนะคะ ได้แก่ IRIS GSN แล้วก็ GeoPhone สำหรับซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะคะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลแผ่นดินไหวเพื่อการตรวจวัดแผ่นดินไหวเรามีด้วยกัน 2 ระบบก็คือระบบที่ 1 Antelope แล้วก็ระบบที่ 2 คือ SeisComP 3 Antelope เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ของอเมริกา แล้วก็ SeisComP 3 เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ของเยอรมัน สาเหตุที่เรามี 2 ระบบด้วยกันเนี่ยเพื่อใช้ในการเช็คผลการตรวจวัด แล้วก็เมื่อในกรณีถ้าเกิดมีระบบใดระบบหนึ่งเนี่ย fail ไปก็ยังมีระบบสำรองอีกหนึ่งระบบ นี่คือสถิติระยะเวลาการตรวจวัดแผ่นดินไหวนะคะ เราทำการวิเคราะห์จากฐานข้อมูลสำหรับแผ่นดินไหวที่เราตรวจวัดได้ที่มีขนาดใหญ่กว่า 6 ริกเตอร์จำนวน 25 เหตุการณ์ จะพบว่าเราสามารถตรวจวัดได้ภายใน 8 นาทีหลังจากเกิดแผ่นดินไหวสำหรับในขอบเขตพื้นที่ที่เราให้บริการอยู่ ส่วนด้านความถูกต้องของการตรวจวัดปกติเราจะทำการประเมินความถูกต้องทุกๆ 3 เดือนนะคะ อันนี้คือผลของ 3 เดือนที่แล้วตั้งแต่เดือนธันวาตุลาคมถึงธันวาปีที่แล้วจำนวน 182 เหตุการณ์ เราเช็คเฉพาะข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มากกว่า 5 ริกเตอร์ขึ้นไป แล้วก็ทำการเปรียบเทียบผลการตรวจวัดของเราเปรียบเทียบกับการตรวจวัดที่ได้จากสำนักธรณีวิทยาของสหรัฐหรือ USGS นะคะ จะพบว่าขนาดแผ่นดินไหวที่เราตรวจวัดได้เนี่ยปกติจะไม่คลาดเคลื่อนจาก USGS ภายในประมาณ 0.2 ริกเตอร์ที่ประมาณ 89%ของที่ตรวจวัดได้ ส่วนความลึกที่ตรวจวัดได้เนี่ยจะไม่ห่างกันเกิน 20 กิโลเมตร ในข้อมูลประมาณ 83%แล้วก็เราสามารถตรวจวัดข้อมูลแผ่นดินไหวได้ภายใน 8 นาที